น้อง สวัสดีครับ ก็มีรายงานภูมิอากาศโลกฮะวันนี้พี่น้องดูภูมิอากาศโลกกันบ้างฮะก็เป็นสัญญาณเตือนแบบขั้นสูงสุดฮะเตือนสีแดงสำหรับ มนุษย์โลกเลยจากเหตุการณ์ไฟป่าลุกลามไปทั่วทวีปยุโรปนะฮะ โดยคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลนะว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะหรือเรียกตัวย่อสั้นๆว่า ไอ พี ซี ซี นะครับ ของสหประชาชาตินะเผยแพร่รายงานฉบับล่าสุดนะฉบับประวัติศาสตร์ ซึ่งเผยผลสรุปในการศึกษาเรื่องความเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมและภูมิอากาศโลกที่ผ่านมาทั้งหมดเลยรวมทั้งคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตด้วย โดยพบว่ามนุษย์เนี่ยแทบจะไม่มีความหวังเลยนะ ในการแก้ปัญหาโลกร้อนได้เสียแล้วเรียกว่าสายเกินไปนะ รายงานดังกล่าวนะได้ชี้ว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยของคนเนี่ยมนุษย์ได้ทำให้โลกเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬารชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในรอบหลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นหลายประการนั้นเนี่ยไม่อาจแก้ไขให้หวนคืนสู่สภาพเดิมได้อีกแล้วนะ รายงานทั้งหมดนั้นมีความยาวทั้งสิ้น สี่สิบสอง หน้ากระดาษนะฮะใช้เวลาจัดทำถึง แปด ปีนะเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนและครอบคลุม จากการประเมินงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ชิ้นเลยนะพี่น้อง โดยชี้ให้เห็นถึงสภาพการที่เลวร้ายลงในหลายๆด้าน ซึ่งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจำนวนมากชี้ว่าเป็นผลจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ รายงานกล่าวว่ากล่าวถึงอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยทั่วโลกตลอดช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งปรากฏว่าสูงขึ้นกว่าช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรมหรือระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง พันเก้าร้อย ห้าสิบ ปีนะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดศูนย์เก้า องศาเซลเซียสนะ โดยนับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอุณหภูมิโลกเนี่ยร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าช่วงกึ่งศตวรรษใดๆในรอบ สองพัน ปีก่อนหน้านี้ ในรายงานกล่าวแบบนี้ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยห้าปีล่าสุดเนี่ยครับโลกมีสภาพอากาศร้อนทำลายสถิติสูงสุดที่เคยบันทึกไว้นับตั้งแต่ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนหน้านี้รวมทั้งคลื่นความร้อนและสภาพอากาศร้อนจัดสุดขั้วก็เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งนะโดยความรุนแรง นี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่ทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ในขณะที่สภาพอากาศหนาวเย็นก็เริ่มจางหายไปฮะ ระดับน้ำทะเลในปัจจุบันเพิ่มสูงขึ้นเกือบสามเท่าเนี่ยเมื่อเทียบกับสถิติในปีช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นะจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคือ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะส่วนการลดลงของปริมาณน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกนะและการหดหายละลายตัวของธารน้ำแข็งทั่วโลกตั้งแต่ทศวรรษเนี่ยปี เก้าสิบ นี่ฮะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ ล้วนปรากฏชัดว่าเป็นผลมาจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวฮะสภาพการเหล่านี้จะส่งผลกระทบที่เลวร้ายเกินกว่าที่เคยคาดกันไว้หลายประการโดยภายในไม่เกิน ยี่สิบ ปีข้างหน้านี้ฮะ กับสิบกว่าปีเนี่ยครับ อุณหภูมิโลกนะจะร้อนขึ้นเหนือระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมนะ ทั้งหมด ประมาณนะ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสก็คือ ร้อนมากกว่าเพิ่มขึ้นไปหนึ่งองศาครึ่งอย่างแน่นอนนะซึ่งเท่ากับว่าเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและก๊าซเรือนกระจกในระยะยาวเนี่ยตามความตกลงของปารีสเนี่ยมีแนวโน้มอย่างมากที่จะไม่เป็นผลสำเร็จนะเว้นแต่ทุกชาติจะร่วมมือทุ่มเททรัพยากรทุกด้านอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อแก้ปัญหาในทันทีเท่านั้นจะได้หรือเปล่าฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอีกประการหนึ่งก็คือเขตอาร์กติกเนี่ยขั้วโลกเหนือนะครับจะไม่มีน้ำแข็งในฤดูร้อนหรือในเดือนกันยายนนะซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะก่อนถึงปี สองพันห้าสิบ นะ สองพันห้าสิบ ก็อีกกี่ปีครับพี่น้องอีกไม่กี่ปีนี่เองฮะ สภาพอากาศแบบสุดขั้วเช่นฝนตกหนักจนน้ำท่วมและความแห้งแล้งรุนแรงชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์จะเกิดให้เห็นบ่อยๆครั้งขึ้นเรื่อยๆแม้อุณหภูมิโลกจะเพิ่มขึ้นเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสไปแล้วก็ตามนะสภาพอากาศผิดปกติที่เกิดจากไฟป่าครั้งใหญ่ที่พบมากขึ้นหลายภูมิภาคของโลกที่ผ่านมาเมื่อ เดือนสองเดือนหรือไม่กี่วันนี้ส่วนการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงของระดับน้ำทะเลอย่างรุนแรงชนิดที่ในอดีตจะพบได้เพียงครั้งเดียวในรอบศตวรรษนั่นคือภายในปี สองพันหนึ่งร้อย ฮะ จะพบเหตุการณ์ดังกล่าวได้ทุกปีที่จุดตรวจวัด ตรวจวัดอะไรครับตรวจวัดกระแสน้ำกว่าครึ่งนะที่นักวิทยาศาสตร์ได้วางเอาไว้ทั่วโลกโดยมีความเป็นไปได้สูงว่าระดับน้ำทะเลจะเพิ่มสูงขึ้นเกือบสองเมตรก่อนสิ้นศตวรรษนี้และเพิ่มขึ้นห้าเมตรนะภายในปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่จะมีประชาชนผู้อยู่อาศัยตามแนวชายฝั่งได้รับความเดือดร้อนหลายล้านคนนะฮะ นายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการใหญ่สหประชาชาติเนี่ยแถลงว่ารายงานของ ไอ พี ซี ซี ที่เผยแพร่ออกมาล่าสุดเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรครับ เปรียบเสมือนสัญญาณเตือนสีแดงนะฮะสีสูงสุดจะสำหรับมนุษยชาตินะฮะ นายกูเตเรสเรียกร้องให้ทั่วโลกเนี่ยร่วมมือกันเสียแต่บัดนี้เพื่อขจัดปัดเป่าหายนะภัยจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะ ซึ่งผู้นำของชาติต่างๆก็ควรจะนำข้อมูลจากการรายงานข้างต้นไปวางแนวทางแก้ปัญหาเสียใหม่เพื่อผลักดันให้การประชุมสุดยอดด้านภูมิอากาศที่มุ่งแก้ไขภาวะโลกร้อนนะที่จะมีขึ้นที่เมืองกลาสโกว์นะฮะของสหราชอาณาจักรเมืองสกอตแลนด์นะในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ประสบความสำเร็จ ซึ่งทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้จัดทำรายงานของ ไอ พี ซี ซี เนี่ยฉบับนี้แสดงความเห็นว่าแม้สภาพการโดยทั่วไปฮะจะเลวร้ายลงแต่ยังคงมีความหวังว่าชาติต่างๆจะตัดลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนจากระดับปัจจุบันลงให้ได้ครึ่งหนึ่งภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยหรืออีกแค่สิบปีที่จะถึงเนี่ยและหยุด ปล่อยคาร์บอนได้อย่างสมบูรณ์ภายในช่วงกลางศตวรรษนี้ซึ่งมีความเป็นไปได้นะเมื่อถึงว่าเมื่อถึงจุดดังกล่าวเนี่ยอุณหภูมิโลกจะไม่เพิ่มเพิ่มสูงขึ้นอีกต่อไปและจะมีโอกาสให้กลับคืนสู่ระดับเย็นลงได้ฮะไปขอร้องให้แล้วครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ
เจริญสุขสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องบารมีพารวย Channel ต่อไปโลกของเรา จะได้ฟังธรณีกันเสียงทั่วโลก ถ้าไม่แก้ไข <laughs> อ่า อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุโยมเอ้ย เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่าน อันนี้ไม่ใช่เทศ ไม่ได้ตั้งนะโมด้วย <laughs> เดี๋ยวนะโมก็ดี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ในอดีตปัจจุบันและอนาคต พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เจริญสุขสวัสดี แฟนช่องบารมีพารวย Channel ถ้าไม่รีบแก้ไข โลกมนุษย์เรา จะเข้าสู่ หายนะ ครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ว่าป่าไม้ในโลกนี้ มี ไม่มากเท่าไหร่นะโยมเอ้ย โดนทำลายไปเยอะ เหลืออยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ถ้าไม่รีบแก้ไขตัวของเราจะเข้าสู่หายนะ ของมนุษยชาติ สิ่งมีชีวิตจะอยู่ยาก อุณหภูมิ สี่สิบห้าองศา ห้าสิบองศาอยู่ยากแล้ว ถ้ารีบแก้ไข เจ้ากรรมนายเวรก็ ช่วยๆกันนะจ๊ะ เจ้าล่างเจ้าหานกันเจ้ากรรมนายเวรถ้ารู้ เลขตัวไหนจะออกมาบอกด้วยนะ <laughs> จะได้รีบแก้ไข เพราะต้องใส่ทุนมาก อากาศร้อน โรคระบาดก็จะกำเริบขึ้น ประเทศที่กำลังพัฒนาก็ปล่อย ก๊าซคาร์บอน ออกมามาก ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมา มากประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะ จีน จีนเป็นปีประเทศปีศาจ คอมมิวนิสต์เป็นลัทธิปีศาจ มันจะกำลังสลายโลก กำลังจะบ้าสงคราม จีนจะเป็นคน เป็นจะเป็นประเทศที่ จะสงสงครามโลกครั้งที่สาม สงครามโลกครั้งที่สาม ที่จีนถิงนี่บ้า บ้าเขื่อนแล้วก็บ้าสงครามโลก บ้าอำนาจอยากเป็นฮ่องเต้โลก ตัวของเราต้องช่วยกัน ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ มันได้เยอะๆ ฟื้นฟูธรรมชาติขึ้นมา ตอนนี้ทะเลทราย มีมากขึ้น ว่าคนบาป มาก โดยเฉพาะทางตะวันออกกลางเนี่ยคนบาปมีเยอะ เกิด ลัทธิปีศาจ ศาสนา ไม่อยากพูดให้เขาหรอกโยมไป ถ้าศาสนานี่อยู่ที่ไหนจะมีทะเลทราย สังเกตดูนะ ศาสนาอะไรทางตะวันออกกลาง จะมีทะเลทรายว่าคนบาป ถ้าคนบาปอยู่ที่ไหนจะมีทะเลทราย ทางตะวันออกกลางเนี่ยทะเลทรายเยอะ จีนก็เริ่มมีทะเลทรายเหมือนกัน จีนจะเป็นประเทศที่จุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สามพศสองห้าเจ็ดหนึ่ง ถึงพศสองห้าเจ็ดสี่พศสองห้าเจ็ดหนึ่งจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ถ้าไม่เชื่อก็ดูกันไป อาตมาก็เตือนมาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่สึนามินั่นแหละ ตั้งแต่พายุเจแล้วก็สึนามิแล้วทหารจะครองเมือง เตือนมาหลายครั้งแล้ว คนก็หาว่าพูด ไป พูดไปได้เขาว่า คนไม่ค่อยเชื่อเป็นยังไงล่ะ ต้องดูเพราะว่าเป็นตัวอย่าง ประเทศไทยของเราเนี่ยแย่แล้ว หนักกว่าพม่านะโยมเอ้ย พม่ายังดีอยู่นะเขามีหลายเผ่า ไทยนี่หนักกว่าพม่า จะบอกให้ ว่าคนมันหลงโลกมาก คนมีความหลงมาก มีความโลภมากมีโกรธมาก คนมืดมามืดไปมันเยอะ คนตาบอดจูงคนตาบอดก็เยอะ โลกของเราเนี่ยเหมือนคุกอาตมาก็บอกเรื่อย คนที่เกิดมาในโลกนี่ เหมือนอยู่ในคุกนั่นแหละ เราเป็นนักโทษทุกคนแหละ นักโทษประหารด้วย ไม่ใช่นักโทษธรรมดา นักโทษประหาร ตอนนี้โรคระบาดจะประหารคน ไวรัสจะประหารคน โควิด สิบเก้า จะประหารคนไปเยอะ ทางประเทศ นอกนี่ใส่รถดำด้วย แล้วก็ไปเททิ้ง เหมือนเทขอนไม้เลย ถ้าตายมันจะแข็งคนเราเนี่ย <laughs> นี่ก็ขอนไม้เลย เทขุดหลุมแมคโครขุดหลุมฝังเลย รถดำ ขนไปทิ้งศพคนล่ะ พูดไปก็หาโอ้หนักว่ะ จะให้ญาติโยมทุกคน ช่วยกันฟื้นฟู คนละไม้ละมือ เดี๋ยวถูกเลขงวดนี้แหละ <laughs> จะลงทุนไปสัก ห้าหกล้านก็ ลงทุนไปสักห้าล้าน ปลูกต้นไม้ให้ได้เยอะๆ อานิสงส์ของการปลูกต้นไม้นี่มีมากนะโยมเอ้ย เราจะมีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืน นี่แหละอานิสงส์ของการปลูกต้นไม้เราจะมีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืน บุญมากปลูกต้นไม้ ยังกับสร้างโบสถ์สร้างศาลาเลย สร้าง วิหารการประเรียนเลย อานิสงส์ของปลูกต้นไม้ สมาตั้งแต่บวชมาเนี่ย ปลูกต้นไม้ปี สองห้า เริ่มปลูกต้นไม้ปี สองห้าสามห้า ก็เห็นต้นยาง บ้านนาหยาดตำบลสามห้าว มีเยอะ โดนตัดก็ไป ก็เยอะ เลยเอา ต้นยางมาก้ามาเพาะ ใส่ถุง เอามาปลูก มาปลูกที่วัด โพไซดันเดือ คนไม่เห็นดีก็ตัดทิ้ง โอ้แย่ๆคนบาปก็เยอะ <laughs> ปลูกที่ไหนก็โดนตัดทิ้งนั่นแหละ ไปไม่ดีละถ้าทำอย่างนั้น ปลูกประมาณ ต้นอีแตนหนึ่งเลย เหลืออีกต้นเดียวอยู่วัดโพธิ์ทองสันติธรรมเหลืออีกต้นเดียว ปลูกตั้งแต่ปี เก้าไว้ตั้งพศสองห้าสามห้า เอามาปลูกก็ สองห้าสามเจ็ด ตอนนี้ ไปกอดดูแล้ว ไม่หุ้มเลยนะโยมเอ้ย ก็สองคนกอดเลย กอดไม่หุ้มแล้วต้นใหญ่มาก หยิบเหลือต้นเดียว เดี๋ยวถูกเรียกงวดนี้ ไม่ว่างวดนี้หรืองวดไหน ปลูกให้ได้เยอะๆ ได้สักล้านต้น หลายล้านยิ่งดี เพราะว่ามีอานิสงส์มากนะปลูกต้นไม้ มีความสุขทั้งวันกลางวันและกลางคืน ทางรีบแก้ไขนี่ หายนะ จะมาให้เราเห็น อากาศจะร้อนขึ้นอยู่ยากในคนเรา สี่ห้าห้าสิบองศาก็อยู่ยากแล้ว ถ้าเกิดเป็นทะเลทราย ไปมากเนี่ย ก็แย่เลยโลกมนุษย์เราทางรีบแก้ไข ต้องรีบแก้ไขตั้งแต่วันนี้ ปีนี้เป็นต้นไป ภายในห้าปีหรือสิบปี แต่ว่าสงครามโลกจะเกิดขึ้น เหลืออีกเจ็ดปีก็เกิดแล้ว จีนก็เคี่ยวเห็นจะจะก่อสงครามโลกจีน ซ้อมรบ สหรัฐสหรัฐก็ซ้อมรบเหมือนกัน รัสเซียจีนก็ซ้อมรบเหมือนกัน ตัวพลัง ก็แย่ๆ พวกนี้ทำลายโลก ตายไปข้างละครึ่งเลยถึงจะหยุดพวกนี้ ไม่หยุดโลกไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วทุกวันเนี่ย ก็แย่ๆ คนตาบอดสู้คนตาบอดมีเยอะ เราต้องรีบแก้ไขพศสองห้าเจ็ดหนึ่ง จะเกิดสงครามโลกพศสองห้าเจ็ดสี่ อุกกาบาตขนาดใหญ่ กว้างเป็น หลายกิโล ตกลงมหาสมุทรอินเดีย มันเคยมาแล้วเมื่อ หกสิบห้าล้านปีก่อน เป็นไดโนเสาร์สูญพันธุ์ มันจะมาอีกแล้ว เพราะว่าความ เพราะว่ามนุษย์เรามันบาปมาก มันจะดึงดูดมา อัลเลาะห์จะประทาน ให้สาวกของเขา อุกกาบาต เขาเรียกว่า เมกะสึนามิ เป็นอุกกาบาตขนาดใหญ่ ที่เมืองเมกะของอิสลามก็ เป็นอุกกาบาตเหมือนกัน ถ้าบ้านเราก็เรียกสะเก็ดดาว ถ้าอีสานก็เรียกจันทคราส เป็นแก้วสีเขียว เป็นแร่เป็นแก้วสีเขียว ถ้าให้สารมีเยอะ ดูกันไปนะจ๊ะ แต่ว่าเราต้องแก้ไขไปเรื่อยปลูกต้นไม้ไปเรื่อย อะไรจะเกิดมันต้องเกิดแล้ว เพราะว่า บาปของคนมันดึงมา คนบาปไม่เยอะมันก็ดึงอุกกาบาตมา ซัดให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ช่วยกันปลูกต้นไม้ตั้งแต่วันนี้ปีนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะ จะทำอะไรก็แล้วแต่เขาบอกไม่ฟังก็แล้วแต่เขา เราต้องทำดีของเราไป เพราะว่าอานิสงส์ของปลูกต้นไม้มีมาก มีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืน ตอนนี้นะญาติโยม ถ้าลงมาก ถ้าพูดยาวก็ลงยาก เน็ตมันก็ไม่ค่อยแรง เพราะว่าเพื่อนติดตามก็ ยังไม่ถึงพันไล่สดยังไม่ได้ ช่วยๆกัน ให้ติดตามถึงพันนะจ๊ะจะได้เรียกสลอง เอฟ ซี ลงทุนไปสักล้านหนึ่ง เรียก เอฟ ซี คนละพันละพันนี่ พันคนก็หนึ่งล้านพอดี อันนี้ ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มาเกิดกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง เอฟ ซี ทุกท่านเจริญพรเอวังโหตุ